รู้จักร้าน ยี่สิบ บาทได้ยังไงครับ
เขาก็ไปเห็นของทัดดาว เขาเลยบอกว่าเอ้ยทัดดาวมันน่าสนใจเลยให้ผมอ่ะเป็นคนติดต่อ ยี่สิบ บาทมันเข้าถึงกับคนง่าย ตอนนี้เพิ่งสร้าง ยี่สิบ ครับ แต่จบที่ เก้าสิบหก ห้อง
โอ้โห สวัสดีครับคุณบิว สวัสดีครับ
ดีครับ
ก็คำถามแรกเลยนะครับคุณบิว รู้จักร้าน ยี่สิบ บาทได้ยังไงครับ
อ่าพอดีพ่อกับแม่เขาเล่น TikTok ครับ แล้วก็เลื่อนผ่านเห็น คือต้องเริ่มต้นว่าเขาเคยเห็นร้าน ยี่สิบ บาทที่อื่นมาก่อนใช่ไหมครับ แล้วเขาว่า
อืม
เล่น TikTok แบบเนี้ย แล้วเขาก็ไปเห็นของทัดดาว เขาเลยบอกว่าเอ้ยทัดดาวมันน่าสนใจเลยให้ผมอ่ะเป็นคนติดต่อ
ก่อนที่จะเข้าไปหาผมที่ปทุมดูก่อนหน้านั้นอยู่แล้วหรือเปล่าฮะ
ผมก็ดูหลายเจ้านะ ผมก็ดู สามสี่ เจ้าครับ แต่ก็มันมีหลายอย่างครับของทางทัดดาวมันจะไม่มีสัญญาที่มันผูกมัดอะไรแบบนี้ด้วย
อืม
แล้วสินค้ามีหลากหลาย
ศึกษาผ่านช่องทางไหนบ้างครับ ดู YouTube ดูอะไรบ้างไหมฮะ
ส่วนใหญ่จะผ่านสองทางครับ TikTok กับ YouTube
ทั้ง TikTok ทั้ง YouTube เลยศึกษาอยู่นานไหมฮะ
ใช่ครับ ก็ประมาณเดือนหนึ่งครับ
สุดท้ายก็เลือกของทัดดาว ด้วยเหตุผลที่ว่าดูของหลากหลายดี ไม่มีสัญญาผูกมัดด้วย
ใช่ครับ
อ่า ดูแล้วคลิกดูแล้วชอบ ศึกษาอยู่ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ แล้วช่วงที่ศึกษาอยู่เนี่ย คุณแม่สร้างที่รอแล้วไหมฮะ
สร้างที่รออยู่แล้วครับ
สร้างที่รอแล้ว
ใช่ครับ
เห็นทุกคนนะ ต้องบอกว่าเห็นเป็นร้านแบบนี้เนี่ย จริงๆเนี่ยเป็นแค่ด้านหน้านะฮะ ด้านหลังต้องบอกว่ามี
เป็นห้องพักครับ เดี๋ยวไปโคกับทางโรงงานครับว่าให้เขาเข้ามาเช่าทั้งหมด
อ่า
ใช่ครับ เราจะ
ก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าเรา
ตอนนี้เพิ่งสร้าง ยี่สิบ ครับ แต่จบที่ เก้าสิบหก ห้อง
โอ้โห จะสร้างถึง เก้าสิบหก ห้องเลยแต่ตอนคือเราจะสร้างไปทีละเฟส
ครับ ใช่ครับใช่ครับค่อยๆทำไปครับ
แล้วก็ ดีลกับโรงงาน
ใช่ครับ
ให้คนเข้ามาพัก
ใช่ครับ
ก็จะได้ โอ้ เก้าสิบหก ห้องนี่คนเยอะแล้วนะ
ก็
มาซื้อทุกวันเนี่ย
<laughs> ก็เยอะอยู่ครับ
อืม โอเคครับ
ตอนแรกผมก็ขอคำปรึกษาจากพี่ใช่ไหมว่าทำเลอะไรแบบนี้
ครับ
มันอาจจะคนน้อยช่วงแรกๆ แต่มันก็เป็นที่อ่าที่ของเราเองที่ค่าใช้จ่ายน้อย
อืม
ก็ค่อยๆขายไปครับ อนาคตก็อาจจะคนเยอะขึ้น
ทำไมถึงเลือกที่ตรงเนี้ย เพราะว่าตอนแรกเราดูอยู่สองที่
ถ้าตรงนู้นอ่ะเราจะต้องเช่าที่เขา เราจะมีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมแต่ถ้าตรงเนี้ยเราคนน้อยหน่อยเราไม่มีค่าเช่าที่
อืม อืม
แล้วเป็นที่ของเราเอง
ครับ
ใช่ครับ เราจะบริหารจัดการง่าย
คือไม่อยากมีค่าเช่า อยู่ใกล้บ้าน ตรงนี้เนี่ยเราเปิดแบบสบายๆ เพราะเราไม่ได้มีค่าเช่าที่ เราก็สามารถรอลูกค้าได้
ใช่ครับ
แล้วลูกค้าเราเนี่ยก็เหมือนจะมีกลุ่มหนึ่งที่รองรับอยู่แล้วก็คือกลุ่มข้างหลังนี้
อ่า ใช่ครับใช่ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ ก็เลยอ่ะเอาตรงนี้แหละ
ครับ
แล้วถ้าตรงนี้มัน work มีแผนไหมฮะว่าจะเปิดอีกที่หนึ่ง
ลองตลาดที่นี่ก่อน
ผมลืมถามคำถามหนึ่ง ทำไมไม่เป็นธุรกิจอื่น ทำไมถึงเป็นร้าน ยี่สิบ บาท
ผมก็ปรึกษากับเขาไงว่า ยี่สิบ บาทมันเข้าถึงกับคนง่าย แล้วก็ราคา
อืม
ราคามันจับต้องได้แล้วว่าสินค้ามีหลากหลาย แรงงานอาจจะรายได้ไม่ค่อยสูงมากครับแต่เขาต้องการซื้อของอะไรแบบนี้ก็ทางเลือก
ครับ
ยี่สิบ บาทมันก็เป็นคำตอบครับ
พอร้าน ยี่สิบ นี่ใครๆเดินเข้าก็ของมันก็มีให้เลือกเยอะถูกไหมคุณบิว
เยอะครับ
ก็เลยมองว่าเออ ยี่สิบ บาทเนี่ยน่าจะตอบโจทย์ แล้วยิ่งในยุคสมัยที่แบบว่าอาจจะค่าแรงขั้นต่ำอาจจะไม่ได้สูงมากนะครับ แล้วเราอยู่แวดล้อมด้วยโรงงานเนาะ มันตอบโจทย์สำหรับพื้นที่ตรงนี้
ใช่ครับ
ประมาณนั้นนะครับ โอเค หลังจากที่พูดคุยวางมัดจำกันแล้วนะครับ คุณบิวออกแบบป้ายออกแบบร้านพนักงานบริการดีไหมครับ ใครเป็นคนติดต่อ
ผมเป็นคนติดต่อกับทางพนักงานก็ดีนะครับรวดเร็ว
อืม การจัดเป็นยังไงครับ พึงพอใจไหมครับ
ก็พอใจครับก็มีหลากหลายเข้าถึงง่ายแล้วก็แยกโซนได้ชัดเจนครับ
สำหรับคนที่เขาอยากมาใช้บริการร้านนี้ คุณบิวช่วยบอกเส้นทางได้ไหมฮะว่ามันมายังไง
คือถ้าเป็นคนแถวเนี้ยมันรู้กันอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นคนข้างนอกอ่ะเช็คมาที่ไทยฟู้ดหมูก็เจอละ
ไทยฟู้ดหมู
ใช่ครับไทยฟู้ดหมู
อยู่ด้านขวา
ใช่ครับเดินตรงมา
ตรงมาตามตามทางเลย
ตามทางเลยครับ
อ๋อ ร้านก็จะอยู่ทางซ้ายมือ
ใช่ครับ
คุณบิวครับ ร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงฮะ
บ่ายบ่ายไปถึงประมาณมืดๆเพราะเขาจะเลิกกันเป็นกะไม่แน่ใจประมาณสี่โมงหกโมงสองทุ่มอะไรประมาณนี้ครับ
สำหรับใครที่อยากเข้ามาเยี่ยมชมร้านนี้นะครับ ที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ที่ด้านใต้นี้นะครับ ก็เดี๋ยว insert เบอร์ขึ้นมา แล้วก็สามารถติดต่อทางเจ้าของร้านได้โดยตรงเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณคุณบิวมากเลย แล้วเรามีกระเช้าดอกไม้มาให้ด้วยนะครับ วันนี้
ขอบคุณครับ
ทานตะวันเลยครับ อ่า สีเหลืองเฮงๆ